สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวจอ Android นะฮะของตัว Triton สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ โฉมล่าสุดนะฮะตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับ ตัวท็อปนะฮะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะอันนี้ติดกล้องเพิ่มนะของ Thinkware เกาหลีนะฮะซึ่งสามารถบันทึกขณะจอดได้นะฮะเล็ก Full เอช ดี Made in เกาหลีนะฮะมาพร้อมกับจอนะฮะตรงรุ่นนะฮะสามารถใช้ปุ่ม control พวงมาลัยได้ปกตินะฮะนี่ตัดเข้ากล้องถอยนะฮะแล้วก็อีกทีนึงก็เป็นกล้องสามหกศูนย์นะฮะกดอีกทีนึงกลับสู่ปกตินะฮะขึ้นเสียงลดเสียงได้นะฮะแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยตัวนี้มี เอฟ เอ็ม นะฮะสามารถเลือกคลื่นได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตัวบลูทูธสามารถลิงก์เข้าโทรศัพท์ได้นะฮะแล้วก็มี จี พี เอส นำทางนะครับผมนี่สามารถ sync ได้เลย แล้วก็เล่นสองหน้าจอได้ เลือกแอปต่างๆ ที่จะเล่นพร้อมกันได้นะฮะเช่นพวก YouTube อะไรเงี้ยฮะสามารถเล่น YouTube ได้เต็มหน้าจอกดตรงนี้นะฮะนี่มาเป็นเปิดเข้า YouTube ได้นะฮะสามารถเล่นได้เลยนี่อันนี้เป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณานะฮะเราลงไว้ให้ได้ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่ลงไว้ให้นะก็จะเป็นตัว Sygic เป็น จี พี เอส นำทางโดยที่ไม่ต้องใช้เน็ตอินเทอร์เน็ตนะฮะเป็นออฟไลน์เอ่อแล้วก็จะมีส่วนของ Netflix นะฮะเราจะลงให้ฟรีนะครับ อื่นๆก็จะมีส่วนของ Net Play Store ใช้งานได้ปกตินะฮะลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย แล้วก็จะมีส่วนของตัวหลายหลายโปรแกรมให้นี่นี่ Netflix นะฮะสามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ กดออกก็กดตรงนี้นะฮะนี่นะฮะลื่นไหลเร็วแรงนะ เดี๋ยวลองใส่กล้องถอยให้ดูนะฮะใส่กล้องถอยนะฮะภาพตัดนะฮะสามหกศูนย์ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ระบบเดิมครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะใครสนใจติดตั้งจอ Android High Dynamic นะฮะของแท้แรมสี่ รอมหกสี่นะฮะตัวแรงสุดกับตัวไททันนะสามารถติดต่อทางเราได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ